สวัสดียามเช้า วันนี้คุณทิวาบอกว่าจะพาไปกินม็อกเทลแสนอร่อยนะคะ ที่บ้านโป่งราชบุรี ขับภูโตมันเลยบึ้นๆมาเลยค่ะ มาถึงคาเฟ่โบราณสถาน ซึ่งอยู่ริมทางรถไฟบ้านโป่งนั่นเองค่ะ ก็เดี๋ยวเราก็จะสั่งเครื่องดื่มนะคะ ที่เราเปิดปานวันนี้ก็อากาศก็รู้สึกว่าจะไม่หนาวแล้วนะคะ เริ่มจะร้อน จิบกาแฟไปหนึ่งกรุบกริบ แล้วก็สั่งนะคะ เครื่องดื่มให้บาร์เทนเดอร์บาริสต้าของเราทำเครื่องดื่ม no alcohol นะคะ บาริสต้าบาร์เทนเดอร์นะคะ two in one ในหนึ่งคนก็สร้างสรรค์เมนูเครื่องดื่มแสนอร่อยให้ครูวีวีค่ะ หูดูหน้าตาน่ารับประทานจะบอกว่าราคาหลักสิบนะคะเพื่อนๆ ไม่ถึงหนึ่งร้อยได้แก้วใหญ่แล้วก็รสชาติสดชื่น ต้องให้ครูทิวาชิมนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าคนนี้ชอบอะไรที่ออกเปรี้ยวๆอมส้มอมหวานนะคะเพื่อนๆ เมนูเครื่องดื่มของเขามีหลากหลายมากๆนะคะ กาแฟเครื่องดื่มของว่างของทานเล่นนะคะ นมโกโก้มีทุกอย่าง ร้านเปิดมานานเรามาที่นี่หลายปีแล้วนะคะ เคยมารีวิวเมื่อสองปีที่แล้วนะคะ พี่เขาน่ารักมากๆเลย ร้านจะเปิดในช่วงตอนโควิดเนาะ หลังจากนั้นก็ยาวมากลายมาเป็นร้านประจำไปเลย นั่งดื่มเครื่องดื่มแล้วก็ชมวิวนะคะ รถไฟผ่านไปผ่านมาเพราะว่าเราอยู่ตรงข้ามกับสถานีรถไฟบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี ใครที่แวะมาเที่ยวนะคะ อยากได้เครื่องดื่มอร่อยอร่อยนั่งชมวิวแบบนี้นะคะ แนะนำมาช่วงเช้าได้ถึงตอนเย็นเลย แต่ช่วงเย็นนักเรียนจะเยอะนิดนึงนะคะ มานั่งไขว้เปกับวีวีค่ะ